มาเล่นเฮือนเถา กินปิ้งนม พระสามโตมาเล่นเฮือนเถา อาโต ถ่ายรูปถ่ายรูป ไม่ได้อยู่ อ่ะนั่งนั่งนั่งอีแม่สิถ่ายรูปมันอ่ะเจ้ยมาอย่างลูกมาเล่นเฮือนเถา มา
นี่เบิ่งนี่
จ๊ะเอ อาทังเด อันนั้นออกบริเวณนะปะปะก่อนนะปะโตปะอันหนึ่ง อากุยจังดิ สามไอ้น้อง
มนมีน้องล่ะ
บ่ได้น้องหละเสื้อผ้าบ่ลูกฮะ เอาแหละโอ้ยตอนนั้นมันไปอยู่ตรงกลางมันไปอยู่ตอนนั้น ตอนนั้นมันไปบ่เป็นสองตัวนะคะมันลงเป็นแหละ บ่ ไผดื้อก็โมตัวนี้ดีดก็โมอย่าจมอย่าจมอย่าจม เอ้ยก็มันจมแล้วมันง่ายเดี๋ยวมันง่ายเดี๋ยวมันง่ายแล้ว อย่าลูกอย่าเห็นใช่กันลูก ใช่กัน ช่วยน้องนะนี่ อึบ อึบ ไปเลยไปเบิ่งกันบ่ให้น้องนะไปตัวหนึ่งไปเอ็มไปเอานะแม่ลูก ตัวนี้อยากนอน อยู่ในตักแม่ อยากนอนแล้วหมูอ้วนนั่งนอนแล้วเพื่ออยากนอนแล้วสองให้น้องหลินพอ อีลาอย่าเอือกขักร้ายลูกอย่าเกือกขักร้าย
นี่มันถูกองค์เก่าฉันได้ขึ้นอ่ะ
โอ้ย
ลงไป
โอ้ยระวังเด้อระวังตกเด้อ ระวังตก ดักน้องแล้วบ่ลูกฮะ ฮะ รับแล้ว รับปุ๋ย เกิดกับไม้กัน ตีกันเอาช่วยด้วยช่วยด้วยเอ็มช่วยช่วยเอ้ยเนี่ยเอาดึงขึ้นดึงขึ้น เอาดึงเอ้ยขึ้น เช็ดเช็ดพ่อแก ไว้ไว้ อืดอืด อืดโอ้ยดึงดีๆดีกว่าเอ้ยดึงได้ดีๆเอ้า น้องงายแล้ว ดึงก็ดีขึ้นขึ้นแต่คันไดเอาคอยกันคอยกันขึ้นลูก ไอเอ็มกับป้าบางบ้านก็ลูกดึงก็ดึงเอื้อย โอ้ย ไม่ต้องห่วง
อันนี้อ่ะ
หก
รับแล
เจ็ด้แปดเก้า10ดีใช่เด้
ว นอนรับปุ๋ยแล้วแม่ก็นอน
ดีเด้
ยังหลินอยู่ ไปดิไปใช้ดิไปลี่เลย
บ่ไอ้ดีเด้
ไปดิไปลี่ใช่เลย
เอ้าดีบ่ฮะ เห็นแล้ว
ลี่บ่นะลูก มันบ่มีก็จะส่องมึงคักแล้วเลยลูกมาเบิ่งปลา
มันจะนอนไหน
มันอยู่ในไส
นี่
โอ้ยเบิ่งคักเถอะลูกเอาไปเบิ่งปลาผู้ทางผู้ เออไปเบิ่ง เอาหล่อเบิ่งปลาเห็นบ่ปลามีบ่ เออกินข้าวอะไรกินก่อนโลด เห็นบ่ปลาลูก มีบ่ ใส่ แอะแอะเพื่อน บ่มี บ่มี บ่มีสำลูกบ่มีปลาสำมีสายนี่ใส่มีบ่ มีบ่ปลา
นอนแล้ว
มันนอนเลยปลานอนเลย
อะไรอ่ะ
ฮะ ปลานอนเลย อ้าวคอยขึ้นคอยขึ้น เหรอ
มันง่วง
เออมันบ่มีลูก ไปเออดีกับชีนอน ไอ้เปิดนอนแล้ว
นี่อย่างนี้
เอาหาจับ ไอเอ็มนี่จะคือบนอนลูก ไอเอ็มเอ้ย เขานอนนะลูก
เอาไปไหน
ฮะ เอาเตยนอนขักเธอดีเบิ่งดูเตยนะ ตอนนั้นบ่ยอมนอน แต่ยังคาลิ้นเอ้า
มันจริงนะ
หืมมันเสียงดังเอ้ยเอ็มเอ้ยเสียงดังนะน้องเอ้ยสินอนนะลูก อย่าน้องลูกน้องลินซื่อๆมาลินอยู่หลุมพี่ลงมามาลินนะแม่ผู้ไปลินอยู่หลุมปะไปลินอยู่เดินผู้ปะ ลงมา ให้เขานอนลูก ไปไป มาพี่มาพี่มา มาพี่มาลินอยู่เดินพี่มาลงมา เอ็ม เอ็มเอ้ย บีเอ็ม บีเอ็มมาพี่ลูกเอาบุลินเลย เห็นอะไร เห็นอะไร เอาลินได้ไหม อ่ะเห็นได้สักเขาเอื้อยกับอันน้องอย่างนอนเจ้าก็มาลินลุ่มเจ้ากะ เออ โอ้ยนางขักคือได้บัดนี้ โอ้ย คอยนั่งคอยลินได้ลูกเด้อ เอื้อยกับน้องนอนกินนม ช็อกโกแลตไปซื้อช็อกโกแลตมาเลย น้องอด <laughs> น้องนอนน้องบ่ได้กิน ช่างโตกินช็อกโกแลต แซ่บบ่ แซ่บบ่ หืม ใส่เบิ้งเอามาเบิ้งดูยังเบิ้งดูช็อกโกแลต ใส่ โอ้ยตาแซ่บแท้ แซ่บบ่ แซ่บบ่ ฮะใช้ของเอ็มนะ ป้าของเอ็มแหงใหญ่โอ้ ช็อกโกแลตบ่ลูกใช้ของอดีว้าของอดีเป็นอันน่ะบ่ กระแลมจอกบ่ลูกกระแลมไปจวยอ๋อของเอ็มแหงเป็นแท่งผู้น้องลูกเนาะ โอ้มีแต่อันใหญ่ๆเนาะลมก็ผัดบีบีจะเป็นวัดแท้ๆบัดนี้ มา อ่ะโก้ยตาแซ่บดิกินกระแลมนี่ดิแซ่บบ่ แซ่บบ่ลูก โอ้ย มันเผ็ดคำใหญ่แทน หืม อีหล่าแซ่บบ่เลือกเองกระแลมก็เลือกเอง แม่นบ่
แม่
โอ้ เงินเถาชื่อให้แม่นบ่เถาเอาเงินให้ซื้อกระแลมบ่ โอ้ขอบใจเถาแล้ว ขอบใจเถาแล้ว แซ่บบ่เอ็ม ฮะ แซ่บบ่ลูก อ้าวพากันกินกระแลม งำ จะแซ่บเด้ จะแซ่บเด้ โอ้อับโอ้โกโกโก แซ่บเลย เรียกเลย
อร่อย
อร่อย อ่ะกินโชว์เพื่อนๆดู แซ่บเด้ทุกคนว่าดู ว่าดูแซ่บแซ่บแซ่บเด้ทุกคนว่าหน่อยไหม ตัวอย่างลูกลาบูบู
ลาบูบู
จอกลาบูบู เออดีใจได้กินกระแลม เท่าเลี้ยง เงินเดือนเท่าออก <laughs> ว่า หืม นี่แน่ไหน อะโก้ยเอ็มเอ้ยกัดคักแท้ กิจกรรมเสาร์อาทิตย์มื้อนี้แม่เฒ่า ให้กางเต็นท์ ให้หลาน ลิด บ่ หลานกระถาลิด มาลูก ถาลินเด้อ บ่โตบ่โดกำลังกางเต็นท์ให้ลูกลินเด้อ เฒ่าสิเฮ็ดบ่อนแคมปิ้งให้หลาน <laughs> มาเบิ่ง นะบ่าว กางแคมป์ให้หลานดิน ให้สามีโดยเอาบ่วงบ่ลูก ผู้ลมพัดมานี่ก็พัดอะป๊อกเลยโทรศัพท์ อ้าว เอาบ่วง ว่าบ่วงให้ จัด ยังบ่ได้หน้าได้หลังอยู่ปั้นเพิ่นเป็น คือกันกับอยู่เฮือนน่ะอยู่เฮือนน่ะซื้อตัวน้อย ใส่แบบนี้แหละ
ต้นใหญ่
สิได้อยู่บ่
ต่อกัน
ต่อกันแหละซุปใส่ มันสอดใส่กันน่ะ
มันห้อยก็ต้องเบิ่งรูปมันน่ะเด้
เนี่ยเอามาปะของกูอยู่นะเอาของกูนี่ก่อน
มันกาดกันไปกาดกันมาดอกมันหักได้ ติ ตลอดรอด
ต้น
แซ่บเด้ยังกินหมดแล้วอยู่บ่ลูก แซ่บปะ แซ่บแฮงปะ โอ้ยแซ่บแฮงเนาะ เอ็มก็แซ่บแฮงเหมือนปะ เอ๊ะ
ได้เลยนี่แล้วกินงาน
น้องนะนอนยังอันนอนพันชิบเรื่องเลย
แม่ว่าเอาต้นเอาออกก่อนต้นนะ แล้วพอดี
อากุยแซ่บดี
ดี
แซ่บเลยเด้กะแลมนี่เด้ อร่อยปะ อร่อยเพื่อนๆอร่อยว่าไหม ว่าไหม คือหลายเห็นในโทรทัศน์อันนี้อัน YouTube นะ แซ่บเลยว่าไหมลูกเยี่ยม เยี่ยมเลยมันบ่ เยี่ยมเลย มันเป็นอะไรลูกมันหวานมันเมา
กันดา
เย็นปะ เย็นเย็นเย็นแก้วปะ อีลามักแห้งปะช็อกโกแลตนะ มักแห้งปะ อุ้ย อุ้ย เปื้อนหมดเลย
ช็อกโกแลตนะ
ซอย
มุม มุม
แล้วมุมแล้วปากเปื้อนหมดแล้ว อ้าวอันนี้ข้างนี้ เป็นอันนั้น ร้านเป็นผู้เสีย กินกระแลมเชียนะบ่าว เชียนะบ่าว กางเต็นท์ให้ ยังบอดใส่อยู่
บุกก็ตัวนะ
เอาเห็นอะไรแบบนี้ เอาคือผับเนี่ยอีกเลย เอา มีรูปให้เบิ่งบ่
บ่มีฮู้บ่ดอก มันต้องมีอัน
ไปช่างต่อ
มีบอก
ฮะ
อันนั้นอยู่
เอาเบาโต้เราเห็นอันนั้นลูกเบาโต้เรากางเต็นท์ให้ลูกเด้เต็นท์แคมปิ้งเด้ เออไปนั่นไปกลางเสือเราไปได้ไหม
มันเป็นวันหยังจะว่าคนบกกลางมันก็เป็นบริการ ไม่ได้เอาหาตีน
มา นอนกินนมเดี๋ยว กินกระแลมแล้วแล้วก็นอนกินนมแบบนี้ อ๋ออยากนอนแล้วลูก ฮะ อยากนอนเลยวันนี้บอ ไปล้างมือล้างปากล้างแขนล้างขาแล้วก็มานอนกินนมอ่ะนี่ เดี๋ยวดิไปเบิ่งเงิน บอโต้ บอโด เห็ด
พอเราว่าที่เจ้าเป็นเฉพาะสถานที่
อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว
อิ่มเลย ได้แล้วลูก ใกล้จะเป็นหูเป็นนางแล้วไปได้ไหมลูก
ไปหรอ
ไปได้ไปเบิ่งน้ำบอโต้ ไปเบิ่งน้ำบอโต้เห็ดไป ว้าวอีหลาจะได้เข่าแล้วเขาไปนอนแล้วไปคุมงาน
มุมแท้ๆ
อีลามาใส่เกิบบ่ลูก ใส่เกิบไปใส่เกิบจังย่างไปลินน้ำเถาไป ลูกไปแล้วลูกเจ็บตีนได้
เรื่องนี้เขาบ่ได้นั้นเขาบ่ได้ประกอบแต่เป็นพี่น้อง
แล้ว <laughs> งมเท้า งมเท้า ฝากันงมเท้าไปโดนเติบ ต้องให้น้องนี่ดินยังเหรอ
ไม่รู้
ดินยังไงว้าวดินของดิน เอาใครมึงดู ต้องให้น้องเขาไปอัน เปิดอันเต้นใหม่มาลง ไปลินเต้นใหม่ดึงดึงดึงอ่ะจับจับจับทางลุม เอา
อันมมี
เอ็มบ่มีเอ็มอยู่ใส่พามึงดูเอ็ม ไม่ได้ เราไม่ได้ออกมาได้ติ๊กจ้า <laughs> เอา <laughs> อีละเออเอ็มเอ้ย เอ็ม เอ็มอยู่ใส่เอ็มอยู่ใส่ อาจารย์เอ็มจังนี่
อันนี้ที่นี่
เอาเข้าไปดิเข้าไป
ไม่อยาก
เอาอีละเข้าบ่เข้าอีละสิถ้าเข้าตัวนี้โอ้เราบริลินได้ของเขาเราได้เราเสียลินของพ่อเรามาได้เราบอกเขาแล้ววะ
สวยมาก
สวยมาก
อุ้ยนู่นนู่นนู่น
นอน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 กลับไปไหม ว้าวเข้าไป เข้าไปเลยลูกไปส่องดูทางในกวางบ่
ว้าว
เอาใครให้แม่แน่ใครให้แม่แน่
ไอ้นี่
ใครดึง ใส่แม่เบิ่งดูว้าวกว้างอะไร คักอะไร คักบ่
ครับ
คัก คักเนาะเอาไปเลยเอามอนเอาของนินมาใส่มันบ่ลูก
ตรงนี้
ว้าวมีประตู มีประตูพร้อม
นี่จะพูด
มีประตู เอาใครมึงดูตัวนี้ละ
ให้ออก
ใครมึงดู
อะไรดีด้วยจีดี
นี่มีประตูพร้อมนี่มีประตูปงเยี่ยมพร้อม ว้าว
มันอยู่ไหนอะ
มีวางใส่เครื่องพร้อม อ๋อตัวนี้กับใครได้บ่ลูก
มันไม่ใช่
อ่ะใครเบิ่งดูใครเบิ่งดู ใครเบิ่งจับเบิ่งไอ้ละใคร ไอ้ละใครเบิ่งดู
อันนี้ก็ได้แค่เนี่ย
<laughs> ปานแม่ปลินของอยู่นอกบ่
เดี๋ยว
กางเต้นก็จนแล้ว กินข้าวก็จนแล้วกินกะแลมก็จนแล้วแล้วยังบ่ตื่นอยู่วันนี้นะ พูดว่านอน พูดว่านอนซองไอ้น้องบ่ อีลาเฮ็ดหยัง
ไอ้ผู้
ฮะ ว้าวคักกะลี อีลา
หนูได้จำ
เอาใคร ใครมึงดูใครได้ปะ
ไอ้
ค่ะไหนเอาอัด เอาอัดตันกันเลยบัดนี้ เอาเห็นอะไร
เป็นโนนี่เหรอ
โอ้อีลาชิอีลาชินอนนี่บ่
ไปนอน
อีลาชินอนนี่เลยบ่ อีลาปินมาออกมาดู ออกมาให้แม่เบิ่งดู
เอาสิบมันเด้
สิแล้วผลหีดไปหีดมาอยู่สองน้องนะ ไปดิ เอ็ม เอาดิเอ็มเอ้ย จะเอ เอ็มเอ้ย งามแท้สุดแคมปิ้งก็ได้
คือนะนะหลายแต่เฮือนมันก็งามแต่กับดอกไผ่มัน
เอา อัดเข่าอัดออกนะเถ่าชิหายนะ จัดถ่า เป็นนายแบบบ่ลูก มาเป็นนายแบบว่าหนึ่งช่องเช่าโอ้ยดีกระเบิง เอ็มนอนบ่ลูกเอาดิเอ็มเด้ลูก เอ็มเด้
อยู่ได้แบบนี้เอ้า หนังนี่สื่อไปเฮ้ยเอ้ย
เอ็มเด้ลูกเอ็มนอนบ่ลูก
ไปนอน
โอ้เอ็มนอนเลยก็เพ้อเขาตื่นเลยมาเรียนน้ำดีบ่บัดนี้ ยังแต่อีหลานเนาะยังบ่นอนเนาะ คือโยนขักแท้เฮ้ย อัดเต อัดเต อีจังนะ
ปลา
ปลาช็อกโกแลตปลาบะ
เล็ดค่ะ
เอา งึกงักงึกงักอยู่ผู้เดียวนะลูกเนาะเอาลง ทุ่ม เอาดินโลดชาดินโลดเจ้าผู้ เฮ้ยเฮ้ย เก่งแท้ๆ เก่งแท้ๆ
ยังนี่ตัวปลา
อาตูไอ้เปิ้ล เจ้าสั่ง เปิ้ลลิโลด ไอ้กีเปอร์ ไอ้เปิ้ลเอ้ย ไอ้เปิ้ลลิโลดบ่ลูก
เอาขึ้นมาดมมันก็เปื้อนแหละ
สากเบ็ดเต็มเลย เลาะบัดนี้ซ้ำชิเลาะ ไปเลยได้บัดนี้ไปเลยได้ เท้าปิ้งมันให้กิน สุกหรือยัง เท้าอุ้ย ปิ้งมันให้กิน <laughs>
นะกินเบิดแม่ดี นะ บ่อยากกินเลย
เขาบ้างก็แป้งไปแป้งมาอยู่เต้นอันเดียวแล้วก็แป้งไปแป้งมายังบ่แล้วจะ จัด รับเมื่อสองแล้วสองแล้วน้อง ตัวน่าตื่น ตัวนี้ตื่นแล้วหล่อเมื่อทีบ วะ ตัวนี้ตื่นแล้วก็ตัวนี้หล่ออยู่ อ่ะตุ้ย เก้าน้องนะช่องไอ้น้องนะ ตัวนี้ตื่นแล้วก็ล่อบัดนี้ บ่ จะสิหล่อไปใส่ลูก ไปใส่อีกเลย บ่ไปหาบ่โตเด้อบ่ไปเด้อ มาหลิ่นจนขำจนมือ ถ้าลูกสาวตื่นจังเมื่อ อ้ากูพี่จะมานั่งกินนมกินขนมอยู่ใต้โต๊ะค่ะเอ็มเอ้ย เอ็มลูก เอ็ม นั่งคักแท้ ไอเอ็มเอ็ม ได้ยินบ่แม่ว่าน้ำนี่ลูก เอ็มเอ้ย บังอาย นั่งคักแท้ไปรีกินขนมบ่ย่านไปกินนำลูก ขนมทงหนึ่งทงบักไง <laughs> อนามัยหน้าบ้านช่วยเอ็นบาวโต้ พี่แกก็เบื่อยแล้วนะ พี่แกก็เบื่อยแล้วทั้งนะเอาอนามัยช่วยบาวโต้พูนพูนเก่งแท้โอ้โหตาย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  ก่อนเมื่อ อนามัยชวนอนามัยหน้าบ้านช่วยบาวโต้ก่อนจังเมื่อบ่ลูกเอ้ยพี่ไปจะเห็นนั่นลูก มันจะแทงท้องเจ้าลูก เอามามามาเห็นนั่นมาจะหมักจะได้กันพอนี่พอ พอแล้วเด้อ มาช่วยประตูก็ได้เราบอกนะ ได้เรามีจับหันจับหนีได้สวยนะบ่าวเราได้